สวัสดีครับ เราจะพาคุณลงไปในใจกลางของคำถามที่สะเทือนทั้งภูมิภาค ชาวกัมพูชาบ่นน้อยใจ ทำไมนานาประเทศถึงไม่เชื่อฝั่งกัมพูชาบ้าง คนไทยอย่างเราจะไม่ตะโกนแข็งกับใคร แต่จะพาภาพจริงอย่างเป็นระบบด้วยหลักฐาน จังหวะ และเหตุผล ตั้งหลักให้ตรงกันก่อน เราไม่ได้เหมารวมคนทั้งชาติ ที่นี่จะพูดถึงบางกลุ่ม บางถ้อยคำ และบางเหตุการณ์ เพื่อให้คุยกันแบบมีเหตุผล และเคารพศักดิ์ศรีของทุกฝ่าย ภูมิทัศน์วันนี้คือไฟชายแดนที่เพิ่งมอดลง การหยุดยิงภายใต้สายตาผู้สังเกตการณ์ระดับภูมิภาค โลกกำลังมองหาความจริงที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่เพียงคำบอกเล่า ต่อไปนี้คือ ห้า ชั้นของเหตุผลว่าทำไมเครดิตคำพูดของฝั่งกัมพูชา จึงเบากว่าที่คิด ชั้นที่ หนึ่ง บันทึกเก่ายังหลอกหลอน โลกไม่ได้ตัดสินวันนี้จากวันนี้ แต่ตัดสินจากเมื่อวานที่สะสม เมื่อประวัติการสื่อสารสาธารณะเคยสับสน และกรณีชายแดนหลายครั้งให้ข้อมูลไม่ตรงกัน ทุนความน่าเชื่อถือจึงค่อยๆลดลง ชั้นที่ สอง พูดไม่ตรงกันในบ้านตัวเอง วันนี้บอกอย่าง พรุ่งนี้เปลี่ยนทิศ หน่วยงานหนึ่งให้ข้อมูลชุดหนึ่ง สื่ออีกรายเล่าอีกชุด โลกจึงถามว่าจะให้เชื่อเวอร์ชั่นไหน ชั้นที่ สาม อารมณ์นำ หลักฐานตาม พาดหัวร้อนแรง แชร์ไว แต่เมื่อถามหาพิกัด เวลา พยาน ภาพถ่ายดาวเทียม หลักฐานกลับเบลอ โลกยุคนี้เชื่อแผนที่ไทม์ไลน์และเอกสารมากกว่าคำสาบาน ชั้นที่ สี่ เกมสองหน้าบนเวทีใหญ่ ต่อหน้าเน้นสันติภาพ ลับหลังพิงอิทธิพลทางยุทธศาสตร์จากอีกค่าย การทรงตัวทำได้ แต่ถ้าเป็นสไตล์ได้ประโยชน์ก่อนกติกาที่หลังบ่อยเกินไป ความไว้วางใจย่อมสึกกร่อน ชั้นที่ ห้า สนามข่าว fake ที่เล่นหนัก บัญชีไร้ที่มาตัวเลขกระโดด คลิปสั้นเบลอๆ เมื่อ fake news เพิ่มขึ้น เสียงจริงก็ยิ่งเบาลง เพื่อให้เห็นภาพ ชวนดู สาม ฉากดราม่าที่เกิดขึ้นบ่อย ฉากหนึ่งห้องแถลงข่าว ไมค์สิบตัว กล้อง สิบห้า เลนส์โฆษกพูดมั่นใจ แต่ไม่มีไทม์ไลน์และพิกัด ข่าวทั่วโลกขึ้นคำว่า อ้างว่า แค่นั้นเครดิตก็ตกหวบ ฉาก สอง หน้าด่านชายแดน เสียงบึ้มหนึ่ง สอง สาม ฝั่งไทยรายงานตามขั้นตอน เอกสารเรียงเวลาและตำแหน่ง ฝั่งตรงข้ามปล่อยคลิปสั้นกับแคปชั่นยาวเท่าทวิต นักข่าวต่างประเทศเอนไปหาฝ่ายที่ให้ของจริง ฉาก สาม โต๊ะเจรจา บนโต๊ะมีข้อเสนอหยุดยิง ผู้สังเกตการณ์และสายเดินฉุกเฉิน ใครเซ็น ใครยึกยัก ใครบ่ายเบี่ยง กติกาคือกระจก ส่องท่าทีแท้จริงในหนึ่งลมหายใจ แล้วถ้าฝั่งกัมพูชาต้องการให้โลกเชื่อ การบ้าน ห้า ข้อต่อไปนี้คือหัวใจ หนึ่ง. เปิดไพ่ให้ครบ ทุกแถลงต้องมีการ์ดข้อมูล สามถึงห้า บรรทัด เกิดอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ หลักฐานอะไร แนบแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม หรือพิกัดจริง สอง. ปล่อยนักข่าวลงพื้นที่ อยากให้เชื่อให้เขาเห็นเอง ยิ่งปิดยิ่งไม่เชื่อ ยิ่งคุมกล้อง ยิ่งสงสัย สาม. ยอมผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง ไม่ใช่แค่เซ็นบนกระดาษ แต่ต้องปล่อยให้ทำงานจริง รายงานนั้นคือบัตรเครดิตบนเวทีโลก สี่. หยุดเล่นกับตัวเลข ถ้าตัวเลขเปลี่ยนต้องอธิบายที่มาและเวลาอัปเดต อย่ากระโดดจาก สิบ เป็นร้อยในคืนเดียว โดยไร้เอกสาร ห้า. ลดภาษาปลุกเกลียดชัง พูดแข็งได้แต่ต้องสุภาพ โลกตัดสินความจริงควบคู่กับการตัดสินวุฒิภาวะของคนพูด ฝั่งไทยล่ะ เราควรวางหมากอย่างไรไม่ให้ติดกับดักดราม่า คำตอบคือสูตร สาม C Clarity Consistency และ Credibility ซี หนึ่ง Clarity ชัดตั้งแต่ต้น ทุกเหตุชายแดนออกการ์ดข้อมูลทันที แผนที่ หนึ่ง ภาพ ข้อเท็จจริง สาม ข้อ ช่องสื่อสาร หนึ่ง ช่อง พูดน้อยแต่ชัด ซี สอง Consistency ไปทางเดียวกัน หน่วยงานใช้ตัวเลขและข้อความเดียวกัน เสริมกันไม่แย่งซีนกัน ซี สาม Credibility พาสักขีพยานมายืนยัน เชิญผู้สังเกตการณ์และองค์กรภูมิภาคมาดูของจริง เมื่อคนนอกที่เชื่อถือได้ยืนข้างเรา เสียงไทยก็ดังขึ้นโดยไม่ต้องตะโกน ถึงเวลาชวนคิด สาม ข้อ หนึ่ง. ถ้าคุณเป็นนักข่าวต่างประเทศ คุณอยากเห็นเอกสารชิ้นไหนจากฝ่ายที่ยืนยันว่าตนถูก สอง. ถ้าคุณเป็นผู้สังเกตการณ์คุณอยากตั้งกติกาหน้างานอะไร เพื่อให้รายงานไม่ถูกกังขา สาม. ในฐานะคนไทย เราจะรักษาความนิ่งและความชัดไว้อย่างไร ท่ามกลางดราม่าที่ถาโถม สรุปคืนนี้ โลกยังไม่เชื่อ เพราะเครดิตไม่ได้สร้างด้วยการบ่น แต่สร้างด้วยหลักฐาน กติกา และความสม่ำเสมอ และตราบใดที่เกมยังเล่นด้วยอารมณ์มากกว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้ โลกก็จะเชื่อฝ่ายที่นิ่งกว่า ชัดกว่า และโปร่งใสกว่าเสมอ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณชอบการเล่าแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ